ซีล่าอยู่ที่ New Zealand อยากจะแชร์เรื่องราวอาหาร แฟชั่น และ Travel โอเค let's go. ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ร้านขายเสื้อผ้าที่เป็นร้านแห่งเดียวใน New Zealand ที่ขายของ Make in New Zealand เราตามมาดูข้างในนะคะว่าเป็นยังไง จะเห็นว่าอันนี้ก็จะเป็น ถ้าเข้ามาก็จะเห็นว่าเชิ้ตของผู้ชายนี่สวยมากเลย อันนี้ก็ตอนนี้special นะคะ 129 เหรียญ ก็ประมาณ2,500 จะเห็นว่ามีหลากหลาย แล้วก็ตัวนี้น่าสนใจมากถ้าเห็นข้างหลัง เห็นข้างหลังไหมเอ่ย <laughs> โอ้เห็นไหมคะ <laughs> แล้วจะสวยมากเลยอ่ะทำได้แปลกตามาก แล้วถ้าจะแบบเห็นเสื้อแต่ละแบบก็จะโชว์อันนี้ให้ดู อันนี้ก็จะเป็นแดเนียลบอกว่าแดเนียลชอบไอเสื้อที่เป็นนาฬิกาเห็นไหมคะ จะเห็นว่าทำได้สวยมากแล้วเนื้อผ้าเนี่ยดีมากเลย เห็นจะเป็นนาฬิกาลายต่างๆ สวยแดเนียลชอบมากตัวนี้ มีที่นี่คือเป็นร้านแห่งเดียวใน New Zealand นะคะ เจ้าผ้าพันคอนะคะ จะลองให้ดู <laughs> แล้วก็อันนี้ ก็จะมาทางนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าแบบต่างๆ มีกระโปรงตามมันทางนี้นะคะ ก็จะเป็นตอนนี้ก็winter ที่นี่ <gasps> Oh my gosh นี่อันนี้คือสวยมากเลยอะ scarf เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นข้างหน้า มีสองชั้นแล้วก็ข้างหลัง เห็นไหมเอ่ย
Try it on.
จะลองใส่ดูนะคะ ชอบอะสีเนี้ย เดี๋ยวจะลองดูนะคะ ว่าใส่แล้วเป็นยังไง สวยอะชอบ เห็นไหมเอ่ยอันนี้เห็นไหมเอ่ยซีล่าก็จะซื้ออันนี้นะคะ Very nice, yes. Daniel บอกว่า nice แล้วก็จะเห็นว่าอันนี้ก็จะเป็นเสื้อ เดี๋ยวเราจะช็อปอันนี้ อันนี้ราคาประมาณ 600 บาทไทยนะ แล้วก็จะเห็นว่าอันนี้ก็จะเป็นช่วงหน้าหนาวก็จะมีขนมิงค์เห็นไหมเอ่ยสวยเชียร์เพื่อความอบอุ่นก็จะออกแบบสไตล์แบบ อันนี้ เหมือนคุณหญิงคุณนายใส่ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบเป็น fur หน้าหนาว มีหมวกขายด้วย ฝั่งนี้ก็จะเป็นหมวกตรงนี้เห็นหมวกแต่ละแบบ มีหมวก winter ที่นี่ Oh my goodness for winter นะคะ อันนี้ก็ 40 เหรียญก็ 800 บาท Can I try?
Will you let her, Maree? <laughs> Yeah.
<laughs> How is look?
That looks cool, actually.
Yeah, that's a cool hat.
Yeah.
You look like a mini Smurf. <laughs> But it's actually.
<laughs> สวยไหมคะ เอาไว้เดี๋ยวตอนต่อไปจะพาไป skiing. I tell the audience that we're gonna go to the ski.
Oh, we are. Yeah, we got some of our things.
Yeah. สวยไหมคะอันนี้ไม่เหมือนใคร
Yeah.
อันนี้ is made in New Zealand.
Yeah.
มารีนเจ้าของร้านค่ะ
Oh, there you go. You look
เจ้าของร้าน
Hi.
fabulous, Maree. No worries at all.
Thank you for coming to Get It On in Tairua.
Yeah.
มารีบอกว่าขอบคุณที่เข้ามาที่ร้านนี้นะคะ แล้วก็มารีแนะนำว่าอันเนี้ยคือเหมาะสำหรับใส่ มันจะปิดหูถ้าสมมุติเราไป snow กัน
This is made in the United Kingdom.
Oh my goodness
Oh, all the way in
Yeah.
อ๋ออันนี้
England.
So we're supporting the UK as well as New Zealand.
made in the UK. อ๋อ
There you go. And it gets cold over there, so there
<laughs>
It does.
you go.
Yeah. มารินบอกว่าหมวกอันนี้คือ make in UK นะคะ คือ import มา อันนี้สวยมากสี
Oh.
These are New Zealand merino though.
อ๋อ that one is
New Zealand merino
that อันนี้มารินบอกว่าอันนี้
beanies. Yeah.
make in New Zealand,
Yeah.
but I like this one.
Yeah.
Yeah,
Looks good on you.
it's like a unusual,
Yeah. It's the only one I've got left, so it must be popular.
like oh really?
Yeah.
Oh มารินบอกเหลืออันเดียวใน shop <laughs> โอเคซีล่าก็จะซื้ออันนี้ แล้วก็scarf โอเค ทุกคนคะ วันนี้ซีล่าก็จะจ่ายตังค์ก่อนนะคะ แล้วก็จะหมด จะกลับไปออกแลนด์แล้ว เดี๋ยวขอจ่ายตังค์อันนี้ก่อนนะคะ โอเค I get that
I can wrap those for you.
dude.
So when you're on the ski field, you'll have to take some photos
You don't have to do that.
Yeah, <laughs> thank you very much.
<laughs> of the snow. You're very welcome.
อ๋อ
So there we go.
You want to say that in Thai? What happened?
อ๋อมารีให้หมวกสีเหลืองนะคะ ให้เป็น gift ขอบคุณมารีมาก Thank you very much.
You're welcome. Pleasure having you in store.
<laughs> เออค่ะซีล่าก็จะใส่อันนั้นไปสกีแล้วก็จะรีวิวใน Facebook ของช็อปมารีนะคะ Thank you. ตอนนี้เราก็กลับมาจากที่ร้าน Get It On แล้วก็มาถึงออกแลนด์แล้ววันนี้ที่ออกแลนด์ฝนตกแล้วก็หนาวมาก ก็ซีล่าก็เลยได้โอกาสใส่หมวก หมวกอุ่นมากค่ะ แล้วก็สวย แล้วก็ใส่ผ้าพันคอ เห็นไหมคะ สวยเชียร์ เนี่ยซีล่าชอบมากเลย สองอย่างนี้ซื้อที่ร้าน Get It On นะคะ ซีล่าก็จะไปแล้วนะคะ แต่ก่อนไปถ้าทุกคนชอบวิดีโอของซีล่าช่วยกดไลค์ comment and subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันตอนต่อไปค่ะ บาย
And ring the bell.
And ring the bell ค่ะ ตึง